สิบ เรื่องจริงที่คุณไม่รู้ ลิซ่า BLACKPINK แรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆสำหรับกระแสของลิซ่าแห่งวง BLACKPINK หรือชื่อจริงก็คือ ลลิษามโนบาล เพราะหลังจากปล่อยตัวซิงเกิลล่าสุด LALISA ออกมาสู่สายตาชาวโลก ก็ได้รับเสียงตอบรับอย่างล้นหลาม โดยเฉพาะประเด็นที่ลิซ่าใส่ความเป็นไทยลงไปในมิวสิกวิดีโอนี้ เรียกได้ว่าถูกใจคนไทยทั่วประเทศ และก่อให้เกิดกระแสต่างๆตามมาอย่างมากมาย thaifranchise center เชื่อว่าในเมืองไทยมีแฟนคลับของลิซ่าอยู่จำนวนมาก แต่ก็เชื่ออีกเช่นกันว่ามีอีกหลายเรื่องที่คนส่วนใหญ่อาจจะยังไม่รู้ ต่อไปนี้คือ สิบ เรื่องจริง ที่เราจะพาคุณไปรู้จักตัวตนของลิซ่าให้มากยิ่งขึ้น หนึ่ง ชีวิตในวัยเด็กของลิซ่า ลิซ่าหรือชื่อจริงก็คือ ลลิษามโนบาล เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่จังหวัดบุรีรัมย์ แต่มาเติบโตในกรุงเทพมหานคร ชื่อเดิมคือปราณปริยา แต่ต่อมาเปลี่ยนเป็น LALISA ตามคำแนะนำของหมอดู ซึ่งมีความหมายว่าผู้ที่ได้รับการยกย่อง และมีชื่อเล่นในวัยเด็กว่า ป๊อกแป๊ก และลาลิสตามลำดับ โดยลิซ่าใช้ชีวิตในวัยเด็กอยู่กับมารดา คุณจิตทิพย์มโนบาลลิซ่าจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนประภามนตรีหนึ่งและสอง ได้รับการเรียกขานว่าเป็นเด็กกิจกรรมตัวยงของโรงเรียน รวมถึงเคยเป็นตัวแทนโรงเรียนประกวดร้องเพลงในโครงการ สามคุณธรรมนำไทย ที่จัดขึ้นโดยศูนย์คุณธรรม ได้รับรางวัลรองชนะเลิศประเภททีม เมื่อพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สอง เคยร่วมทีมเต้นแข่งขันในโครงการ To Be Number One ลิซ่าเคยแข่งขันเต้นในโครงการ To Be Number One และเป็นหนึ่งในสมาชิกของ Visa Cool ทีมนักเต้นที่มีสมาชิกทั้งหมด สิบเอ็ด คน ไปแข่งขันในรายการ แอล จี Entertainer ล้านฝันสนั่นโลก ทางช่อง เก้า ในเดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง หลังการแข่งขันจบลง ทาง Visa Cool ได้รางวัลพิเศษประเภททีม โดยหนึ่งในสมาชิกของวง Visa Cool คือ แบมแบม ที่ตอนหลังได้ร่วมเป็นสมาชิกของวง ก็อตเซเว่น บอยแบนด์จากประเทศเกาหลีใต้ สาม จุดเริ่มต้นสู่การเป็นศิลปินในเกาหลี ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่าย วาย จี Entertainment มาเปิดออดิชั่นในประเทศไทยเป็นครั้งแรก และมีผู้สมัครในครั้งนั้นประมาณ สี่พัน คน ซึ่งลิซ่าเป็นคนเดียวที่สามารถผ่านการคัดเลือกจาก วาย จี Audition Thailand และได้เข้ามาเป็นศิลปินฝึกหัดของค่าย วาย จี อย่างเต็มตัว เมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยลิซ่าได้ไล่ตามความฝันตัวเองตั้งแต่อายุ สิบสี่ และใช้ชีวิตเป็นเด็กฝึกอยู่นานกว่า หก ปีแม้ในตอนแรกที่มาเกาหลีจะสื่อสารกับใครไม่ค่อยได้ หลายครั้งที่ลิซ่าบอกว่าอยากกลับเมืองไทย แต่ก็ได้เพื่อนๆคอยให้กำลังใจ ทุกคนที่มาร่วมฝึกต่างคอยปลอบใจกันและกัน ทำให้ลิซ่าเข้มแข็งขึ้นจนได้เดบิวต์และกลายเป็นศิลปินชื่อดังสมกับที่ตั้งใจ สี่ ซิงเกิลแรกของลิซ่า BLACKPINK หลังจากลิซ่าได้เป็นหนึ่งในสมาชิกวง BLACKPINK และยังเป็นศิลปินต่างชาติคนแรกในค่าย วาย จี Entertainment BLACKPINK เปิดตัวครั้งแรกด้วยซิงเกิลอัลบั้ม Square One วางจำหน่ายในเดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซิงเกิลนำได้แก่ Whistle ประสบความสำเร็จด้วยดีบนชาร์ตของเกาหลีใต้ และเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้คนรู้จักลิซ่าวง BLACKPINK มากขึ้น ห้า ลิซ่าเคยฝันอยากเป็นแอร์โฮสเตส สำหรับลิซ่าแล้วการเป็นศิลปินไม่ใช่ความฝันเดียวที่มี ก่อนหน้านี้เคยฝันอยากเป็นแอร์โฮสเตส แต่เส้นทางชีวิตที่ลิซ่าเลือกเดิน คือการออดิชั่นกับค่ายเพลงระดับโลก และประสบความสำเร็จอย่างดี ซึ่งหากตอนนั้นไม่ได้เป็นศิลปินตามที่ตั้งใจ ลิซ่าก็อาจจะเบนเป้าหมายไปสู่การเป็นแอร์โฮสเตสได้ หก วลียอดฮิต อย่าแซวหน้าม้าหนู ผมหน้าม้ากลายเป็น signature สำหรับลิซ่า ที่เรียกว่าแม้จะเต้นสุดแรงสะบัดแรงแค่ไหน หน้าม้าของลิซ่าก็ไม่เคยแตก และด้วยจุดเด่นผมหน้าม้านี้ ถึงกับทำให้มีแฮชแท็ก อย่าแซวผมหน้าม้าหนู ติดอันดับหนึ่งบน TikTok โดยลิซ่าเคยไลฟ์สดเมื่อประมาณปี สองพันสิบเจ็ด โดยเป็นการไลฟ์สดทักทายแฟนๆ ปกติที่เจ้าตัวทำอยู่ตลอด แล้วพูดว่า ทำไมยังไม่นอน ทำอะไรกันอยู่ ทำไมยังไม่นอนอีกคะ ไม่ไปโรงเรียนกันหรอ ทำไมยังไม่นอน หรือว่านอนดึก อย่าแซวผมหน้าม้าหนู มันไม่น่ารักหรอคะ ไม่ถูกใจหรอ เจ็ด ลิซ่า สวยน่ารัก ติดอันดับโลก สาม ปีซ้อน ในปี สองพันสิบเก้า มีการจัดอันดับไอดอลสาวที่มีใบหน้าเล็กจนเหมือนจะหายไป ซึ่งลิซ่าก็ถูกจัดให้อยู่ในอันดับ สี่ เพราะมีรูปร่างที่สมบูรณ์แบบ และใบหน้าเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้ ใบหน้าของลิซ่าที่เล็กบวกกับรูปร่างที่ดูไร้ที่ติทั้งนี้ในปี สองพันยี่สิบ ลิซ่าถูกจัดอันดับให้อยู่ที่สอง ในฐานะสาวสวยที่สุดในโลกในปี สองพันยี่สิบ นอกจากนี้ลิซ่ายังติดโผผู้หญิงหน้าสวยที่สุดในโลกถึง สาม ปีซ้อน จากการจัดอันดับของเว็บไซต์ชื่อดัง ที ซี Keller ได้แก่ปี สองพันสิบหก ด้วยอันดับที่ สี่สิบเอ็ด ปี สองพันสิบเจ็ด ด้วยอันดับที่ สิบห้า และปี สองพันสิบแปด ด้วยอันดับที่ เก้า ทำลายสถิติกับการทะลุท็อป สิบ แปด LALISA มียอดเข้าชมถึง หนึ่งร้อย ล้านวิว เร็วที่สุดในโลก เพลง LALISA งานเดี่ยวของลิซ่า BLACKPINK กลายเป็นมิวสิกวิดีโอที่ทำยอดวิวสูงสุดใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกด้วย ยอดเข้าชม เจ็ดสิบล้านสามแสนหกหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม วิว สำหรับศิลปินเดี่ยว ซึ่งก่อนหน้านี้สถิติยอดวิวสูงสุดใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกบน YouTube สำหรับศิลปินเดี่ยวก็คือเพลง Me ของ Taylor Swift ที่เคยทำได้ หกสิบห้าจุดสอง ล้านครั้ง เมื่อปี สองพันสิบเก้า นอกจากนี้ลิซ่ายังเป็นศิลปินเดี่ยวที่ เอ็ม วี เพลงบน YouTube มียอดเข้าชมถึง หนึ่งร้อย ล้านวิว เร็วที่สุดในโลกอีกด้วย กับสถิติ สอง วัน หนึ่ง ชั่วโมง หรือประมาณ สี่สิบเก้า ชั่วโมง เก้า เพลง LALISA ปลุกกระแสแฟชั่นไทยให้คึกคัก ช่วงท้ายของมิวสิกวิดีโอ LALISA ที่พูดถึงและสร้างความภาคภูมิใจให้คนไทย เพราะลิซ่าได้สวมใส่ชุดไทยจากแบรนด์อาซาวาและสวมรัดเกล้ายอด ปลุกกระแสแฟชั่นไทยให้คึกคักถึงขีดสุด ถึงขนาดที่พ่อค้าแม่ค้าในตลาดสำเพ็งพูดตรงกันว่า ยอดขายชฎาสูงขึ้นกว่า สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และไม่ใช่แค่คนไทยเท่านั้น แต่ลูกค้าต่างชาติก็ออเดอร์ รัดเกล้ายอดมาทางออนไลน์ จนคาดว่ายอดขายโตขึ้นราว สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แม้แต่เว็บไซต์อย่าง Lazada ก็ยังไม่พลาดกระแสนี้ ด้วยการรวบรวมแฟชั่นชุดไทย เครื่องประดับใน เอ็ม วี ไว้ให้ลูกค้าได้เข้ามาช็อปได้อย่างเพลิดเพลินอีกด้วย สิบ ปราสาทหินพนมรุ้ง นักท่องเที่ยวคึกคัก กระแส เอ็ม วี เพลง LALISA ช่วยกระตุ้นเรื่องของการท่องเที่ยวให้คึกคักด้วยเช่นกัน เพราะส่วนหนึ่งของ เอ็ม วี นี้มีฉากปราสาทหินซึ่งคาดว่าน่าจะถอดแบบมาจากปราสาทหินพนมรุ้ง จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์จังหวัดบ้านเกิดของลิซ่า ก็กลายเป็นกระแส fever ทำให้ปราสาทหินพนมรุ้งได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวอย่างแพร่หลาย ปกติหลังจากมีสถานการณ์โควิดระบาด ก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมเพียงวันละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย คนเท่านั้น แต่พอมีกระแสของลิซ่า ก็มีคนขึ้นมาเที่ยวเพิ่มเป็นวันละ สามร้อยถึงสี่ร้อย คน สร้างรายได้เพิ่มขึ้นให้คนในพื้นที่อย่างมาก นอกจากนี้ลิซ่ายังเป็นศิลปินหญิงไทยคนแรกที่ได้ขึ้นบิลบอร์ดในมหานครนิวยอร์ก เพราะแฟนคลับทั่วโลกทุ่มทุนเช่าบิลบอร์ดใจกลางไทม์สแควร์ และป้ายโฆษณาฉายภาพเคลื่อนไหวบนห้าง โคเอ็กซ์มอลล์ ในมหานครนิวยอร์ก เพื่ออวยพรวันคล้ายวันเกิดอายุครบ ยี่สิบเอ็ด ปี ทำให้ลิซ่ากลายเป็นศิลปินหญิงสัญชาติไทยคนแรกที่ได้ขึ้นบิลบอร์ด ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสุดยอดนักร้องระดับโลกที่ใช้ความสามารถในการสานฝันตัวเองจนประสบความสำเร็จ
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ